ไอเนี่ย ดูสีส้มมายืนนี่โหเย็ดเค
เดี๋ยวรอบหน้าเราสีเขียวเข้าก่อนดีกว่าแล้วค่อย
ใช่ ให้มันบวกกับมือไปก่อนน่ะเราจะได้รู้จุดมือด้วยไง
อุ้ยมอลีไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยหลบมันอยู่แถวเขานี่หว่า
เอาไหนหมอ
แถวโขดหินนะฮะอยู่บน
ไอ้เหี้ยเจ็ดหินตรงบ้านอ่ะ
ยิงหมอลีตายไปแล้ว หมอตอนนี้ยังไม่กล้าขยับนะตอนนี้
หมอเด็กมาแล้ว
นี่รู้จักไอ้เจสินอ่ะ แม่งยิงโคตรคมอ่ะ
โอ้โห
บอกแล้วเราไม่ต้องบุกเรานอนรอดักก็ตั้งป้อมรอเลยเชื่อผม
แต่เราต้องไปหาที่ดีๆดิเมื่อกี้แม่งทางลาดชันจัด
เราวิ่งไปก็เหมือนวิ่งไปให้เขายิงอ่ะ
แป๊บนะไม่สีส้มมันกลับมาเยอะกันจัง
อย่าบอกนะฝั่งเราวิน
รอสีเขียว
วิน
สีส้มมันกลับมาเยอะกันจังอ่ะ
สีส้มวินเว้ย
ใช่เหรอ
ยังไม่จบเลย
ยังไม่ฆ่าไอ้นี่เลยลูปินเลยลูปิน
ใช่ถ้าสีเขียวหมดไง
เฮ้ยมันต้องฆ่าไอ้นี่ได้ฆ่ามือได้
เนี่ยเห็นคำว่าวินไว้เนี่ย
มือมันอยู่บนบ้าน
เรากลับมา10 กว่าคนแล้วนะเนี่ย
บอกให้มือใส่ชุดสีเขียวดิหรือสีชมพูก็ได้
สีอื่นเนี่ย
ให้มือใส่ชุดสีชมพูดิอย่างนี้แม่งขี้โกงว่ะ แต่เราก็ขี้โกงนะแม่งมีอยู่10 คน
เมอที่จริงเมอขี้โกงตั้งแต่ไปดักรอแล้วแหละ
ไม่มันมีอยู่10 คนนะโถ
โอ้โหดักรอก็ชิบหายไปหมดดิตะกี้ขึ้นเกาะตำรวจก็ตาย 4-5 คนแล้ว
ตีนแตะพื้นเมื่อไหร่ที่โดนลูดหน้าแตกอะ
เดททูโกโคซิ่ง โตเขาล่า ไม่ได้เอาตังค์มาซะด้วยชิบหาย
ไม่ได้
ย้ายขึ้นไปห้องข้างบนใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยนายใครอยู่ตรงนี้มีตังค์ป่ะ
ยาย
เนี่ยวิ่งไปข้างหน้าน่ะมีตู้ ATM เนี่ย
ไปทางไหน
เนี่ยทางเนี่ย
ตามโค้งมาผมกำลังจะไปกด
เล่นอีกแล้ว เอาฮอลงไปจอดที่พื้น
จะมาซื้ออาหารอีกโอ
สีอะไรชนะ
น่าจะสีส้ม มั้ง
ยังเลยต้องดูก่อนว่าใครฆ่าลูปินว่าแบงค์อะไรนั่นแหละ
โอ้คงฆ่าไม่ได้หรอกมั้ง
เพราะว่า
ฆ่านี่คือกิจกรรมจบนะไม่ใช่อันนั้นนะว่าใครชนะนะ
มันมีรอบสองด้วยไง ก็คือถ้าสีเขียว
ใครขับรถมา รอก่อนดิ
ลูปินอยู่ไหน
ถ้าสีเขียวตายหมดสีส้มก็ไม่ชนะ
ฟังปล่อยให้คนที่อยู่อ่ะพูดแล้วยิงไปก่อนเราอ่ะเงียบๆไปเลยคนที่อยู่เมืองแล้วไอ้เฮียเดี๋ยวเขาไม่มีสมาธิ
เขาแจกเงินเป็นตาหรือแจกแต้มสะสมรวมครับ
เป็นรอบครับเป็นรอบครับ
อาจจะมีเสียงดังหน่อย
มีรอบหนึ่งรอบสองรอบสาม
ใครตายเอ้ยหมดรอบแรกไปรอข้างห้องข้างบนใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนั้นเราไปดีกว่า
ต้องตายให้หมดก่อนอ่ะ
มันเสียงดังอะดิข้างบนอ่ะ
เออลืมข้างบนเสียงดัง ไปกันหมดแล้ว
คุยไม่รู้เรื่อง
ไม่คนที่ตายแล้วขึ้นได้เลย คนที่ยังไม่ตายไม่ต้องขึ้น
มีอะไรบ้าง ไม่มี สงสัยจะเละหมดแล้ว
มาลีครับ
ยังเหลือ โอ้ สีส้ม
User left your channel. User left your channel.
เดี๋ยวดิ เห็น เรือครับที่มันคว่ำอยู่ นั่นแหละแม่งยิงตุ้มระเบิดผมตาย ไหนว่า
User left your channel.
โอ้ยค้าง
User left your channel.
เงียบเลยคราวนี้ น่าจะตายหมดแล้วเหลือกันแค่8 คน
ฟอนเกตตายครับ
User left your channel.
ไม่เห็นเลย นั่นสีเขียวด้วย นั่นมันสีเขียวนี่หว่า หายโอ้จะรอดเปล่าอ้าววิ่งวิ่งวิ่ง ดูดิจะรอดเปล่า
User left your channel.
มีสีอื่นไหม ไม่มี เหลือคนเดียวแถวนี้ ไม่มีเลย
User left your channel.
เออ ได้ยินแต่เสียง <laughs> เดี๋ยวว่าคนยิง เป็นไงสีส้ม หายไปไหนแล้ววะ
User in your channel timed out.
โอเคน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราบินไปคาวาร่าเลยด้วยกัน โอเคนะตอนนี้ก็มาถึงเมืองคาวาร่าแล้ว นี่ก็คือ <laughs> ยังอยู่กัน อยู่พร้อมแอดมินนะเนี่ย แหลกหน้าดู
ให้ผม อินพาวรถใช่ไหมครับ อินพาวเลยใช่ไหมครับ
ใครชนะครับสีส้มสีเขียวอ่ะ
เขียว
เขียวชนะ
ใช่
ครับผม
Channel switched.
มิน
พี่ไป
ว่าไง
โดนยิงหลายรอบมากน้ำตาจะไหลขึ้นแค่ขึ้นหาดก็โดน
ยังไม่ทันได้ออกจากเรือเลยมั่งโดนยิงเรือระเบิด
จ่ายอยู่สิแล้วไม่จ่าย
ส้ม
คุณสวีกอะ
แพ้ดีสีส้ม
คุณสวีกอยู่สีอะไรอะ
เขียวมั้งไม่รู้ เขียวเขียว
สวีกขอเหอะ 3M
เอา400,000พอแล้ว
พี่ไปดึงผมหาพี่วีหน่อยครับผมหลุดออกจากเซิร์ฟมีคนเรียกรถมอสออกมาผมหลุดเลย
โอ้เมอร์มีชีวิตรอดอยู่มาก
เดี๋ยวผม
เน็ตหลุดแอด
จะได้ request
ไปไหนนะ
ผม สรยุทธ์ไปนะครับไปหาพี่ซิก้าครับนะพี่เจเก่ง
ฉันเสกเรืออยู่
คุณสวีก
โอเค
ต้องเตรียมสำหรับรอบหน้าแล้วอ่ะ
เนี่ยผมอยู่อาเทล่าเนี่ย จะไปยังไง
สุดท้ายแล้ว
เหรอ
เอาเลยมันเอง
อยากให้คุณเฟลดึงครับคุณเฟลดึงให้หน่อย
อย่าอินพาวรถผมนะอย่าอินพาวรถเอ้ยอย่าอินพาวรถผมนะ
เรือไปอยู่ในเกาะได้ไงอ่ะอุ้ยตายแล้วเสกผิด นักข่าวตกใจแน่นอนเลย เรืออยู่ไหน
User joined your channel.
แล้วอยู่เกาะสองลำระเบิดไปแล้ว
อ๋อระเบิดไปแล้วใช่ปะโหรอบๆนั่นเลยเต็ม
เผาตำรวจเด่นเผาผมมีของอยู่
เดี๋ยวตายห่าหมดแล้ว
โอเค Mercenary win
นะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
User joined your channel. User left your channel.
แอดมินต้องมาตอน
คนไม่ได้
มันมีข้างหลังเข้าคนหนึ่งเว้ย
แอดมิน
ใส่ชุดดำน้ำอ่ะ
เข้าใจตาย
คุณเฟลคุณเฟล ดึงให้หน่อยคุณเฟล
มาเลย ไปที่ร้านขายเสื้อผ้าเลยค่ะด่วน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 
คุณเฟลผมอยู่อาทิล่าดึงไปหาผบหน่อยครับ
แอดมินครับไปตอนนี้ได้ใช่ไหมครับ
ไปตอนนี้ดิที่มาตอนนี้เลย
อ๋อไม่งั้น
ไอ้ไบร์ทอยู่สีส้มมา
ไม่เปลี่ยนสีนะ อยู่สีเดิมนะคะ
อ๋อผมยังไม่มีสีเลยอะ
ยังไม่มีสีก็ไปเลือกได้ แต่แนะนำให้ลงสีเขียวสีส้มเยอะ
ดึงเมอร์ที่ฐานไปหาเมอร์ที่เกาะ
สีส้มสีส้มครับสีส้ม
User joined your channel.
คุณเวกอยู่สีอะไรอ่ะ
Joined your channel.
สีส้มสีส้มมาสีส้มมาสีส้ม
สีเขียวเอาสี
โดนไม้ร้ายวิ่งตาย
ดีครับแอด
สวัสดีครับแอด
มอลลี่ชุบผม
ทำไมสีเขียวมายืนตรงสีส้มอ่ะ
แอดต่อเลยไหมแอด
เมื่อกี้ผมไม่ได้เติมนะแอดนะ
ไม่มีเมอร์เติมแน่นอนครับ ตายแล้วอยู่ฐานกันหมดเลย
แอดครับปืนโกงมากเลยครับแอด
เอยไม่เอาหน้าแพ้แล้วอย่าพานเด็ก
ไม่เอาเมื่อกี้เขามีน้อยกว่า เรามีสองสี
ผมไม่ได้เติมนะครับ บอกเลย
คุณเฟลคุณเฟลดึงผมไปหาซิก้าดีเคสนิวที่เกาะมาแล้วครับ
อย่าร้องครับ
เดี๋ยวให้ซิก้าไปอยู่ตรงร้านเสื้อผ้าดีกว่าเปล่า
ไม่พี่ไปพี่ซิก้าจะสัมภาษณ์ชัยชนะของเมอร์เซรี่ครับผม
ปืนพวกคุณ
เดี๋ยวเมอร์ซีต้องเปลี่ยนนะ
6.5 นะ ปืนเมอร์ 5.5 นะกระสุนอ่ะ
ใช่5.5 6กันหมดเลย
เดี๋ยวไปจะให้
ใช่อย่าว่าเมอร์
ทางเรือทั้งสามทีมเลย
เออ
เมอร์ซีเป็นอีกทีมหนึ่งแต่เมอร์ซีจะยิงหมดเลยไง
ไม่บอสสองคนนะให้อยู่ได้บนเกาะ แต่ว่าทุกคนน่ะต้องเป็น
เดี๋ยว
บอสสองคนอยู่ได้บนเกาะอย่างเดียว แล้วก็
ไปครับพร้อมลุย <laughs> เดี๋ยวผมขอไม่ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ เพราะว่าคอมผม
โอ้ทำไมรู้